เราจะเลือกพรรคการเมืองสักพรรคหนึ่ง
อือฮึ
เราก็จะดูที่นโยบายมันเป็นยังไง
ครับ
ดูเหมือนจะดีคุณศักดิ์ชัยคุณธนชัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชม
อ่าฮะ อ่าฮะ
วิ ดูนโยบายแต่นโยบายที่เราดูเราดูแต่นโยบายนั้นจะทำอะไรให้เราได้บ้าง
อืม
ซึ่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไป
อือฮึ ครับ
ยิ่งมันเสนอข้อเสนอที่มันจะต้องทำให้เราได้เยอะเอาเราได้ประโยชน์จากนโยบายมากกว่าพรรคนี้มันสุดยอดเลย
อืม
อืม
แต่เราไม่เคยถามว่า แล้วมันจะทำยังไงวะมันจะบริหารจัดการยังไงวะ
อืม
แล้วมันจะทำได้หรือเปล่า
อืม ครับ
ดูอย่างดิจิตอลวอลเล็ตนี่ไง
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเลย
ใช่ ครับ
ถามว่า บางคนบอกแล้วจะให้เอาอะไรไปไปตรวจสอบล่ะ
อืม
ก็เพราะว่าเราเราทำการเมืองแบบความชอบด้วยอารมณ์เป็นหลัก
อืม
เวลาเราจะไม่เอารัฐธรรมนูญฉบับไหนเราก็ด่ามันไป
อืม
ให้จุดประเด็นมาสังคมไทยเราใครเป็นคนพูดก่อนคนนั้นเป็นคนชี้นำข้อมูลนะใครมาพูดทีหลังตามแก้นะแต่มันแก้ตัวอีกแล้วดังๆนี่ข้อมูลแรกมันผิดหมดแต่มันพูดก่อนมันถูก
อืม อืม
ในการรับรู้ไงมันถูกแต่จริงๆแล้วมันผิด
อืม
แล้วสังคมไทยเราเป็นแบบนี้แล้วคุณศักดิ์ชัยคุณธนชัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสังเกตดู
อืม
การขัดแย้งทางการเมืองบ้านเราเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ฮะ
แล้วเราก็จะดูแค่ว่าการร่างรัฐธรรมนูญใหม่มีการร่างใช่ไหม
อืม
พอเขาบอกอ่าร่างรัฐธรรมนูญเราก็เฮ ขยับมาหน่อย
อืม
ร่างโดยที่มาที่ไปของคณะกรรมการร่างมาจากไหน
อืมนี่ก็เตรียมจะล่างกันอีกแล้วเนี่ย
ถ้าเขาบอกว่า อ่า
อ่าฮะ
ถ้าเขาบอกมาจากการแต่งตั้งนะ
ครับ
ก็จะดูแค่ว่าอ๋อมาจากไหนใครเป็นคนแต่งตั้งรายชื่อเป็นยังไง
อืม
ครับ
อืม
พอรายชื่อบางทีไม่เคยรู้จักมาคุณนะ รู้เพียงแต่ว่าอ๋อเวลาเขาออกสื่อก็พูดดีเออคนนี้น่าจะใช้
อืม อ่าฮะ
เราก็ไม่เคยตรวจสอบเลย
เออ ครับ อืม
หรือถ้าบอกสสร
อืม
สสรมาจากการเลือกตั้งจบเลยพอเขาบอกเอาสสรมาจากการเลือกตั้งจบเลยเราไม่เคยไปดูเลยกระบวนการเลือกตั้งการได้มาซึ่งสสรมันบริสุทธิ์ยุติธรรมมันได้คนดีมีอุดมคติมีอุดมการณ์มีความรู้มาร่างหรือเปล่าไม่รู้
อืม อ่าฮะ
เราจะมากันแบบนี้จริงๆคุณศักดิ์ชัย
แล้วก็ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
วิธีคิดวิธีปฏิบัติไม่เปลี่ยนอ่าฮะ
เราร่างมากี่ฉบับแล้วไง เราร่างกี่ฉบับแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็จะวนอยู่ตรงเนี้ยอ่า
แล้วพอ พอเขาไปร่างเสร็จปุ๊บเราก็ ไปดู
ครับ
เราไม่เคยสนใจรายมาตราหรืออะไรเลยว่ามันอะไรเพราะว่าโดยหลักการรัฐธรรมนูญเนี่ยเวลาเขาพูดแถลงข่าวมันดูสวยดูดีอ่ะโดยหลักการอ่ะ
อืมอืม
แต่รายละเอียดรายมาตราเนี่ยเราไม่ได้ดู
ครับ
แล้วจากนั้นรายละเอียดของรัฐธรรมนูญรายมาตราเนี่ยแม้ว่าประเทศเราจะบอกว่ารัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดแต่จริงแล้วเนี่ยมันยังมีปลีกย่อยในพรบประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายลูกอันนั้นแหละตัวปฏิบัติจริง
อืม ครับ อืม
เราไม่เคยเราไม่เคยไปสนใจกันตรงนั้นเลยนะ
อืม
สื่อเนี่ยบางทางเนี่ยผมก็ยอมรับว่าสื่อบางส่วนพยายามจะขุดคุยตรงนั้นมามาให้ดู
ครับ อืมครับ
ก็จะโดนด่าอีกนะ
อ่าฮะ
โอ้ยอะไรกันแต่เรื่องการเมืองข่าวอื่นไม่มีเลยยังไงเครียดจะตายอยู่แล้ว
อือฮึ